สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูเหรียญเพชรน้ำเอก บล็อกเงินด่านยาวเนื้อนวะนะครับ คือเหรียญเพชรน้ำเอกนี่ก็ มีหลายบล็อกครับ แต่ละบล็อกก็จะแตกต่างกันออกไปครับ แต่วันนี้จะมาดูเหรียญเพชรน้ำเอกบล็อกเงินด่านยาวเนื้อนวะครับ แล้วจะเป็นตัวตัดเงินด้วยครับ มาดูจุด มาดูจุดที่ต้อง ถ้าเกิดเราเช่าหาหรือยังไงอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูจุด มันจะมี หลายจุดอยู่ครับ ให้ดู นี่ครับจุดแรก ดูกันเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อครับ ความชัด ผิวเหรียญ ครับ ดู ตาจะเป็นหลุมเลยนะครับ ครับผม จมูกจะบี้นิดหน่อยครับ เพราะนี่เป็นเนื้อนวะ ครับ ดูความคมชัดของเหรียญครับ นี่ครับจุดแรก นี่ครับ คือตรงปอปลาครับ เห็นไหมครับ นี่ครับจะมีขีดตรงกลาง ขีดเฉียงๆนะครับ นี่ครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับสำหรับบล็อกนี้ แล้วก็จุดที่สองครับ นี่ครับ ตรงหูเหรียญครับ มันจะเป็นคล้ายๆ มีเส้นแตกครับ นี่ครับ หูเหรียญครับ สวยงามครับ นี่ครับ จุดที่สาม โค้ดครับ โค้ดครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ตัวนี้คือ โค้ดจะตอกไม่เต็มครับ แต่ภายในจะมีเสี้ยนครับ เป็นเสี้ยนๆ ดูสังกติครับ นี่ครับ คมชัดเจนครับ เป็นเส้น นี่ครับ นี่ครับ อีกจุดก็ต้องมีครับ คือ คือขอบข้างเหรียญนี่ครับ จะมี เส้นขนแมววิ่ง หรือว่าเส้นกระแสครับ ดูครับ อาจจะขยายดูอีกทีครับ นี่ครับ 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 จะเป็นเส้นขนแมวที่วิ่ง วิ่งออกมาจากขอบเหรียญครับ นี่ครับ ต้องมีครับ นี่ครับ จะเป็นเส้นกระแสเลยนะครับ ที่มาของคำว่าบล็อกเงินด่านยาวครับ ต้องมาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ดอเด็กสระอาจะยาวครับ นี่ครับ ดอเด็กกับสระอา แล้วบล็อกนี้สระอูครับ ดูครับ สระอูตรงคำว่าคูณครับ จะเป็นเล่มแหลมนะครับ มันจะไม่เหมือนบล็อกอื่นครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ จุดแรกคือ ต้องดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงเลขสิบสามหรือเลขสองครับ จะเป็นเส้นนูนๆครับ นี่ครับ ตรงช่องว่าง นี่ครับ ตรงนี้เลขสิบสาม ตรงนี้เลขสองครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้ จะมีเส้นนูนๆอยู่ครับ นะครับ แล้วก็ นี่ครับ อีกจุด จุดสำคัญนะครับ นี่ครับ จะมีรอยวงเดือนครับ มีมากมีน้อยก็ขอให้มีครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นเส้น ตรงขอบของเหรียญนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ดูขยายดูอีกทีครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้องมีรอยวงเดือนครับ นี่ครับ ไม่ค่อยชัด กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ เป็นวงๆครับ แล้วก็อีกจุดครับ นี่ครับ มันจะเป็นรอยคล้ายๆรอยบากของเหรียญนะครับ จุดนี้ต้องมีครับ ครับผม